ใจที่ดูแลฉันหวังว่าคงได้พบกันอีกนะจ๊ะ
ต้องพบกันแน่จ้ะ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออรอเดี๋ยวนะ อาโจเวลาที่ฉันมานะพอดีเปียบเลย
โจ โจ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 เตี่ยกันสิฉันได้ยอกไว้ นี่ที่รัก
นี่นะ
ที่รัก นี่ มีใครมีใครช่วยเราบ้างไหมเนี่ย โถ่ ไม่มีใครช่วยเราได้เลย
เอ๊ะยอก
โถ่ ฮะ
ว่างไหม
ว่างสิ
ฉันรู้ว่าแกเหงาอ่ะนั่งลงก่อนสิมีของดีมาฝากนะทำใจให้สบายแล้วก็นั่งลง
ทำไมจะเล่นม้าหมุนกันเหรอ
ไม่ใช่อ่ะสนุกกว่าม้าหมุนซะอีกนะฉันช่วยแกเขียนบทความแล้วเข้าใจไหมยอก
โถ่อะไรวะ
นี่จานให้แกฟังนะ
โอ้โถ
นายยอกที่รักใจกล้าและเด็ดเดี่ยวแต่ต้องไปสวรรค์พริบตาเดียวฮะ
สวรรค์บ้าบออะไรกันเลิกอ่านได้แล้ว
เป็นอะไรไปวะยอก
ก็หยุดอ่านบทความได้มา
อะไรนะแกพูดอะไรของแกเนี่ย
ฉันฉันฉันว่าฉันไม่ตายแล้ว
ดีแล้วแสดงความกล้าออกมานี่จริงๆมุ่งสู่พระธรรมนะถูกต้องแล้ว
ก็พูดว่าบ้าหมอหมอบอกว่าฉันทำไมเป็นมะเร็งแล้วไม่ตายแล้วด้วย
ไม่ตายก็ดีแล้วนี่นะดีใจด้วยนะดีใจด้วย
ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะฉัน ควรจะตายดีกว่า
อะไรวะหรือว่าคุณหมอหมาสันนิษฐานโรคแกผิดพลาดอ่ะหรือมียากินแล้วแกหาย
มันไม่ใช่อย่างนั้นฉันทำวุ่นไปเองทำให้เข้าใจผิดไปเอง
เข้าใจผิดเหรอบังคับตัวเองกินเหล้าและให้ฉันร้องไห้และยังให้ฉันเขียนบทความให้เนี่ย
ฉันต้องขอโทษแกด้วยฮะ
แกทำแบบนี้กับเพื่อนรักเรื่องไร้สาระจริงๆเลยนะเนี่ยฮะเออช้าก่อนจูดี้รู้เรื่องแกหรือยังวะ
รู้แล้วตอนนี้
แล้วเธอทำไงอ่ะฮะบอกมาสิ
เธอเธอไม่เชื่อว่ะ
ก็โทษเธอไม่ได้นะเรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้เธอต้องเสียใจแน่นอนเลยจริงไหมล่ะเพื่อนฮะ
เฮ้ยนี่อาจีแต่ว่าเธอไม่ได้เสียใจเรื่องนี้เลยอ่ะ
มีเรื่องอื่นเหรอ
เธอคิดว่าฉันมีเด็กนอกบ้านว่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงนี่ร้ายจริงๆเรื่องอะไรก็คิดออกความระแวงเป็นใหญ่จริงๆนะผู้หญิงเนี่ยนะ
แน่นอนที่สุดฉันถูกมองผิดๆเธอต้องการหย่ากับฉันด้วยตอนนี้
นี่นี่แกพูดจริงเหรอวะเนี่ย
จริงเธอเก็บข้าวของอยู่ตอนนี้จะไปแล้ว
แกพูดจริงเหรอฉันไม่อยากเชื่อเลยเว้ยเออนี่แกเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ฉันก็เล่าไปแล้วไงนี่อาจี แกเป็นทนายฝึกหัดอยู่ใช่ไหมแกเคยเจอคดีแบบนี้มาก็มากใช่ไหมในเมื่อฝ่ายหญิงระแวงฝ่ายชายว่าจะมีอ้อๆนอกบ้านเนี่ยทำยังไงฝ่ายหญิงถึงจะเลิกระแวงเราได้
โอ้ยจมระยาเว้ย
แต่เขาบริสุทธิ์นะ
มันไม่ต่างกันนี่หว่า
นี่ไม่มีพยานหลักฐานตัดสินความผิดได้ยังไง
ตอนนี้แกไม่ได้อยู่บนศาลนะเป็นเรื่องในใจของเมียแกเข้าใจไหม
ในใจก็ต้องมีเหตุผลสิวะ
ระหว่างผัวเมียไม่มีเหตุผลหรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอจริงจังกับแกขนาดไหนวะฮะ
มันไม่น่าจริงจังนะ
อืม สถานการณ์แบบนี้แกมีหนทางเดียวเว้ย
ทำไงวะจี
สารภาพผิดให้เธอให้อภัยแก
ให้เธออภัยให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็เรื่องขโมยกินยังไงเล่า
นี่ฉันไม่มีเด็กนะ
ฉันก็รู้ว่าแกไม่มีอยู่แล้วอ่ะ
มันน่าขำจริงๆนะฉันเคยได้ยินแต่ว่าผู้ชายน่ะหลอกผู้หญิงไม่ได้ไปหาเศษไปหาเลยที่ไหนเลยอ่ะแล้วแบบนี้ฉันจะผิดได้ยังไงเพื่อนได้ลองคิดดูสิวะอาจี
ยอกนี่เป็นหนทางเดียวที่ต้องยอมรับสารภาพผิดหวังว่าให้ศาลเห็นใจแล้วก็อภัยโทษ
ฉันไม่ทำเรื่องน่าอายแบบนี้แน่
เผชิญความจริงเถอะน่าฉันรู้ว่าแกไม่ได้หาเศษหาเลยนะแต่เมียแกบอกว่ามีอ่ะถ้าเมียแกว่าแกมีแล้วก็ต่อไปให้แกไปอ้อนวอนเทพเจ้าที่ไหนก็ต้องลงนรกอยู่วันยังค่ำละเพื่อน
ที่แกพูดเนี่ยนะมันก็มีเหตุผลว่ะ
อย่างน้อยก็รั้งเธอไว้ได้นะ
ได้ผลเหรอ
ได้เลย
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้นะฉันว่าฉันตายดีกว่า
มันแน่นอนอยู่แล้วเธอยอมให้แกตายแต่ไม่ยอมให้แกมีอีหนูเว้ย จูดี้น่ารักแกมากแถมยังลำบากกับแกมาตั้งนานแล้วคิดว่าแกยอมสารภาพเถอะนะอย่างน้อยแม่อภัยก็ยังเหนี่ยวรั้งเธอได้แกใช้ไม้แข็งยังไงเธอก็ไปอยู่แล้วอะจริงไหมเล่าเชื่อฉันเถอะ
เฮ้ยแล้วเธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ไม่ผิดแน่
ได้ ฉันจะไปทำตามความคิดของแกฉันจะยอมรับว่าฉันต้องมีอีหนูอยู่นอกบ้านให้เธออภัยฉัน
เฮ้ยชักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะจี
ยังมีตั้งหลายเรื่องนะเว้ยคืออย่างนี้ เธออยากรู้ว่าอีหนูแกหน้าตาเป็นยังไงอายุเท่าไหร่รักแกหรือเปล่าเคยไปไหนกับแกเคยพบเพื่อนคนไหนไหมเธอต้องอยากรู้แน่เลยอ่ะจริงไหม
เธอจะถามซอกแซกอย่างนั้นทำไมวะ
เธอยังจะถามเรื่องแกอยู่บนเตียงกับนางนั่นด้วยนะ
อะไรถามเรื่องบนเตียงไม่หรอมั้ง
เฮ้ย จำไว้ว่าไม่ว่าจะมีความสุขนอกบ้านแค่ไหนแกต้องพูดว่าเมียแกดีที่สุดเลย
ไอ้เรื่องแบบนี้จะจะพูดได้ยังไงเล่า
ต้องพูดให้ได้นะเว้ยอย่าละเว้นถ้าไม่โปร่งใสแล้วเธอจะคิดยังไงคิดดูดิ
จะคิดยังไง
เธอคิดว่าแกอยู่นอกบ้านไม่ได้มีหญิงคนเดียวต้องมีหญิงรอบเอวแกต้องตอบละเอียดนะเว้ยดังนั้นเมื่อถามเธอต้องตอบทันควันเลย
โถฉันน่าจะตายจริงๆว่ะ
เฮ้ยแกยังไม่ตายหรอกหลายคนคิดว่าผู้ที่สารภาพเพื่อสันติในครอบครัวต้องทนกล้ำกลืนดังนั้นเราต้องอุดรอยรั่วอันนี้ให้ได้เลย
ฉันจะทำเพื่อครอบครัวสงบสุขของฉันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ปากคำในศาลถ้าไม่เชื่อกันแล้วไป
ดีมากดีมากดีมากนายจงทำตามที่ฉันบอกแล้วจะได้ดีนะเพื่อนนะ
อย่างน้อยก็ให้เธอรู้ว่าฉันพูดจากใจจริงของฉันจริงใจด้วย
ความจริงและจริงใจใครจะไปแยกแยะออกวะ
ไร้เหตุผลที่ต้องสารภาพว่าตัวเองมีเด็กนอกบ้านเชื่อว่าอย่างมากก็ต้องไปจากที่นี่ละโอ๊ยที่รักจ๋า
รอเดี๋ยวฉันจะไปเรียกแท็กซี่
ที่รักเธออย่าไปนะเอาอย่างนี้ นี่ฉันจะพูดเปิดอกกับเธอเลยจริงๆนะวันเนี้ย
เปิดอกงั้นเหรอ
ใช่ มีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะบอกให้คุณจนหมดเปลือกเลยล่ะ
แสดงว่าคุณมีเด็กกันสิ
ใช่ผมมีจริงๆผมมีเด็กนอกบ้านแต่คุณใจเย็นๆใจเย็นๆฟังผมพูดให้จบก่อนนะจ๊ะ
ได้พูดมาสิ
นี่นี่คุณคุณถามผมสักคำผมก็ตอบคุณคำหนึ่งดีไหม
เธอเป็นใครล่ะ
เธอชื่อไออิงอ่ะ
ไออิงเหรอ
เออแซ่เสี่ย
พวกคุณรู้จักกันได้ไง
ที่สถานีรถไฟขณะที่ทานอาหารอยู่ในห้องอาหารผมสั่งฮอทดอกให้เธอแล้วก็เราก็เลยรู้จักกันตอนนั้นน่ะ
ฉันรู้ว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้นในสถานที่แบบนั้นหรอกนะ
นี่จริงๆนะที่รักพูดเรื่องจริงแล้วเนี่ย
เธอเป็นสาวหรือยัง
ก็ไม่สาวเท่าไหร่แต่ว่าวัยรุ่นนิดหน่อยนะ
เธอยังบริสุทธิ์อยู่ไหม
แล้วตัวคุณเองล่ะตอนรู้จักกับคุณน่ะมามามาที่รักตอนที่ผมร่วมรักกับคุณน่ะไม่ทันสังเกตเหมือนกันว่าคุณบริสุทธิ์ไหมขอโทษนะ
ฉันไม่ได้ถามคุณเรื่องนี้
เออผมคิดว่าคุณถามก็เลยตอบไป
คุณจะพบเธออีกเมื่อไหร่อะ
ไม่พบแล้วใครจะกล้าพบเล่า
ไม่พบเหรอ
สาบานได้ให้ฟ้าผ่าหมาตาย
ยังไงฉันไม่เชื่อคุณแล้ว
เชื่อผมเถอะที่รักผมไม่ทำอีกแล้วต่อไปนี่ไม่ทำ
บอกมานะว่าคุณจะพบเธออีกเมื่อไหร่
ไม่เราแยกทางกันเด็ดขาดเลย
แยกทางเหรอพอฉันไปคุณก็ไปหาหลอดนะสิ
โถ่เอ้ยพูดไม่เชื่อ
คุณโกหกต่อหน้าฉันคุณคิดว่าฉันคืออาอิงใช่ไหม
นี่ที่รักฟังผมก่อนสิใช่ผมไล่หล่อนไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งผมให้หล่อนไปสองแสนห้าหล่อนบอกว่าหล่อนไม่มีเงินดังนั้นผมก็เลยไล่หล่อนไปเลย
สองแสนห้างั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยสองแสนห้าฉันซื้อกล่องสุนัขแค่เจ็ดร้อยคุณก็โวยวายนี่คุณให้คนนั้นตั้งสองแสนห้า
นี่นี่นี่ทำไมคุณเอาค่ากล่องสุนัขเจ็ดร้อยมาเทียบกับค่าแต่งงานของเราเราเราแต่งงานกันนะถ้าเราประเมินอย่างน้อยก็สองแสนห้าเหมือนกัน
แล้วทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะการแต่งงานของเราเคยสดชื่นแล้วก็เคยลำบากด้วยกันมาก่อนเราอุตส่าห์ช่วยกันทำช่วยกันเก็บออมและความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นทุกครั้งเราจะอาบน้ำด้วยกันแล้วทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ด้วยฮะ
ที่รักผมเผลอไปเท่านั้นเองคราวนี้คุณยกโทษให้ผมเถอะนะผมยอมรับสารภาพผิดแล้วอภัยให้ผมเถอะนะ
ตอนนี้ไม่มีทางแล้ว
อะไรตอนนี้ไม่มีทางนี่ผม
ฉันขอบอกคุณนะเดิมที่ฉันจัดกระเป๋าไว้แล้ว แต่ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดฉันหรือเปล่าเพราะว่าคุณน่ะไม่เคยพูดปดหลอกลวงฉันมาก่อน คุณก็ยอมรับว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างนอกฉันน่าจะลองเชื่อคุณดูสักครั้ง ต่อไปนี้ไม่ต้องคิดฉันขอบอกคุณ ฉันจะไม่ขออยู่กับคุณอีกต่อไปแล้วต่อไปนี้นะความรักของเราสิ้นสุดแล้วฉันจะไม่เชื่อคุณอีก
โทษที่รักผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน ที่รักถ้าผมบอกคุณตอนนี้ความจริงที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่จริงอะคุณจะอะ
อะไรนะ
ที่ผมบอกว่าผมเนี่ยมีผู้หญิงนอกบ้านทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นน่ะผมอยากให้อยากให้อยากให้คุณอยู่กับผมต่อไปผมถึงพูดนะ
อยาก ถึงฉันจะเป็นคนโง่แต่คุณอย่าหลอกฉันเหมือนที่ผีหลอกคนได้ไหม
ผมคิดว่าผมโง่กว่าคุณผมกำลังเหยียบเท้า